เรื่องของ SKY กันก่อนดีกว่าครับคุณสุภชัยฮะ SKY เมื่อเช้าที่ผ่านมามีการแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ในเรื่องของการ
อ่า ครับ
จัดสรรเรื่องของหุ้นเพิ่มทุนถูกไหมฮะ
ใช่ก็เป็นการประกาศเพิ่มทุนนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฮะเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการของบริษัท SKY ICT จำกัดมหาชนหรือว่า SKY นะครับก็มีการประชุมแล้วก็มีมติออกมานะครับว่าให้มีการเพิ่มทุนนะครับ ด้วยการออกหุ้นใหม่นะครับ 91.21 ล้านหุ้นด้วยกันนะครับอันนี้จำนวนหุ้นนะครับก็คิดเป็นมูลค่ารวมๆประมาณสัก
อืม
1,400 กว่าล้านบาทนะครับแต่ว่าการเพิ่มทุนในครั้งนี้เขาแบ่งออกเป็น 2 ก้อน
ครับ
ก้อนแรกนะครับก็จำนวนประมาณ 31.21 ล้านหุ้นอันเนี้ยจัดสรรให้กับนักลงทุน ผู้ถือหุ้นเดิมหรือว่า RO นะครับ
อืม
อัตราส่วนคือ 20 ต่อ 1 หมายถึงว่า 20 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นเพิ่มทุนคิดเป็นมูลค่าราคานะครับ13 บาทด้วยกัน
อ่า
นี่ฮะถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมก็ประมาณสัก 403 ล้านบาทอันนี้ส่วนของ RO นะครับ
คือ RO เนี่ยใครที่มีหุ้น
ครับ
SKY อยู่ 20 หุ้น
ครับ
จะสามารถเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนได้1หุ้น
ได้1หุ้นอันนี้สัดส่วนของ RO นะครับหรือในส่วนของผู้ถือหุ้นเดิมนะครับแต่ไฮไลท์มันมาอยู่ที่ PP
ยังไงครับ
หรือก็คือว่ามีการจัดสรรหุ้นจำนวน 60 ล้านหุ้นเยอะกว่านะ
อ่า
60 ล้านหุ้นนะครับให้กับนักทุนแบบเฉพาะเจาะจงในราคาที่ 16 บาท 80 สตางค์คิดเป็นมูลค่ารวมๆก็ประมาณสัก 1,000 ล้านบาทกลมๆ
ความหมายก็
แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงชื่อ
ความหมายก็คือว่าเดี๋ยวจะมีนักลงทุนหน้าใหม่
ครับ
เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้น ของ SKY
ของ SKY อันนี้ก็คือเฉพาะเจาะจงและไฮไลท์มันมีอยู่3ชื่อด้วยกัน
ครับ
ชื่อแรกก็คือปรินทร์ โรจนโกสินทร์
ใครฮะ
อันนี้หลายคนรู้จักกันดีแพนบีมีเดียไง
อ๋อ
เจ้าของแพนบีมีเดียคุณปรินนี่นะฮะคุณปรินนี่นะครับ
โอ้
เจ้าของแพนบีมีเดียนะครับอันนี้ได้รับการจัดสรรไป35 ล้านหุ้น
ครับ
นะครับขณะเดียวกันฮะรองลงมาฮะสุระคณิตทวีกุล
อืม
คุ้นไหม คุ้นไหม
คุ้น
หลายคนคงจะคุ้นกับสินค้าของเขาอะ ร้านคอมเซเว่นไง
อ่า พวก Apple พวกคอมพิวเตอร์ต่างๆอ่า
ใช่สุระนี่เจ้าของคอมเซเว่น
เหมือนคุณสุระเองเขาก็ลงทุนในหลายตัวนะ
หลายตัวหลายตัวสุระเนี่ยเพิ่งล่าสุดก็เนี่ยไปติดดอยอยู่หุ้น ITC ด้วยเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> อันนี้ก็คุณสุระ
อ่า
นะฮะอันนี้คือเจ้าของคอมเซเว่น
ครับ
และอีกคนหนึ่งฮะธนุธรรมเกียรติไพบูลย์
อืม
ตัวนี้อาจจะชื่อไม่ค่อยคุ้นหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับแต่ เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง TACC
อ่า
หุ้น TACC นะ TAC Consumer
ถ้าพูดง่ายๆคือใครที่
อันนี้เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง
ไปกดน้ำ ในเซเว่นอีเลฟเว่น
โถกดนะ
พวกน้ำชาเย็นพวกโอวัลตินอะไรพวกนี้
ใช่ใช่
นี่คือของ TACC
TACC เนี่ยซึ่งคุณธนุธรรมเนี่ยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งมานะ
อ่า ครับ
กับเจ้าของของ TACC เพราะนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
คุณปรินทร์โรจนะโกสินทร์เนี่ยได้ไป35ล้านหุ้นแล้วก็คุณสุระ20ล้านหุ้นแล้วก็มีคุณธนุธรรม5ล้านหุ้นด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในแง่ของผู้ที่ได้รับการจัดสรรแบบ
อืม
PP ที่บอกว่าไฮไลท์มันน่าสนใจฮะเพราะราคาคุณจตุพรฮะ
ครับ
ราคาเนี่ย PP เนี่ย16บาท80แต่ราคาในกระดานปัดเมื่อวานนี้นะ21.80
โอ้ขึ้นไปทะลุ20 บาทแล้ว
นะฮะเนี่ยฮะขึ้นมาโหตั้งแต่ผมจำได้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะประมาณสัก ช่วงกลางๆเดือนของธันวาป่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะขึ้นมาเนี่ยดูสิ
หลังจากมีข่าว
อืม
ที่จีนเปิดประเทศ ผมใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
พอจีนเปิดประเทศเนี่ยหุ้นเหมือนเริ่มสตาร์ทเลย
อืม อืมอืมอืม
สตาร์ทเสร็จมีก๊อกสองคือมีทัวร์จีนมาต่ออีก
ครับ อ่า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 
ก็ทำให้ราคาเนี่ย
อ่าฮะ
ไปแบบไม่หยุดเลย
เนี่ยฮะแล้วก็ตอนนี้นะดูสิราคาเดิมมัน10 บาทนะนอนแช่แป้งอยู่10
ใช่
บาทนะแต่จากนั้นมาขึ้นพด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 ขึ้นมาเลยไม่หยุดเลยนะ
เนี่ยขึ้นเพิ่งมาขึ้นช่วงปีใหม่
นั่นแหละ
แค่เดือนเดียว
คือแบบวิ่งตั้งแต่ปลายปีข้ามมาปีนี้เลย
อ่าถูก
แล้วก็วิ่งไม่หยุดนะครับก็แน่นอนนะครับว่าไม่รู้ว่าสัมพันธ์อะไรกับราคาหุ้นหรือเปล่าไง
อ๋อ
ราคาหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยที่ออกมาอย่าง PP เนี่ย16.80 บาทเนี่ยไอราคาหุ้นที่ขึ้นมาก่อนเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่าอันนี้ตั้งเป็นโจทย์ไว้ตั้งเป็นประเด็น
ครับ อ่า
นะฮะเพราะว่าปกเนี่ยขึ้นมาเพื่อ ให้ราคาเพิ่มทุนมันดีขึ้นหรือเปล่า
ครับ
เพราะถ้าเกิดมันไม่วิ่งขึ้นมาในช่วงปลายปีที่แล้วนะ ราคาอยู่ที่10 บาทอะถ้าเพิ่มทุนอะถ้า discount ก็8 7 8 บาท
อ่า
ถูกปะแต่นี้16.80 บาทนะ
ก็บริษัทจะได้เงินที่เป็นเงินสดในการเพิ่มทุนเนี่ย
ใช่
เข้ามาถูกไหม
เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็
อืม
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวพันกันยังไงฮะแต่ราคามันขึ้นมาดักรอเพิ่มทุนไง
แต่เช้านี้อาจจะมีโอกาสที่เห็นราคาปรับลงมา
มีโอกาสนะเพราะว่าราคาเพิ่มทุนมันต่ำกว่าราคากระดานเมื่อวานนี้
16 บาท
80
80
อันนี้เป็นราคาของ PP นะที่คุณสุระคุณปรินแล้วก็คุณธนุธรรมเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยแต่ว่าผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ย13 บาท
ราคามันคล้องจองที่ปิดเมื่อวานเนาะเมื่อวาน21บาท80มีแกลบอยู่ประมาณสัก5 บาท
5 บาทไง
เออ
มันต้องมี discount คุณจตุพรต้องมี
ครับ
discount นะครับ
ปัญหาคือราคาเช้าวันนี้เนี่ยจะยังไง
เดี๋ยวต้องรอดูนะเปิดตลาด
จะได้หลุดลงมาหรือเปล่า
อาจจะถ้าดูโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะปรับตัวลงเข้ามาเข้าหาราคาเพิ่มทุน
อ่ะ
อันนี้ถ้าตามหลักทั่วไปนะ
ครับ
นะฮะต้องติดตามดูนะครับ
และความน่าสนใจอย่างที่บอกไปแล้วฮะว่าพอทั้ง3ท่านเข้ามาเนี่ยก็จะมีสัดส่วน
อือฮึ
ในการถือหุ้นอย่างที่บอกคือคุณปรินทร์เนี่ยจะถือหุ้นที่ประมาณ
ครับ ครับ
5.73%
5.7 นี่คุณปรินนี่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าคือปัจจุบันถืออยู่ 0.96 คือเขาได้ 2ขาไงขาหนึ่งเขาได้
อืม
RO ด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าถือหุ้นเดิมด้วยใช่ไหมเขาถือเขาได้
ผู้ถือเดิม
RO ด้วย
20 ต่อ 1
แล้วก็ได้ตัวที่เป็น PP ด้วยไง
อ่า
นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับ
ส่วนคุณสุระคือเดิมเนี่ยถืออยู่ละ 1.73 ไอ้หุ้น
ก็
PRO ที่เพิ่มมาเนี่ยจะเพิ่มอีกประมาณสัก 4.30%
ก็เพิ่มจาก 1.73 มาเป็น 4 กว่าๆนะฮะส่วนคุณธนุธรรมในเดิมไม่มีเลยนะฮะก็เพิ่มมาเป็น
ครับ ครับ
0.70% นั่นเองนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเช้านี้เปิดตลาดราคาหุ้นของตัว
นะครับ
SKY เป็นอย่างไร
ผมว่าดูตอนนี้กระพริบลบอยู่นะ
ใช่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 
<laughs> กระพริบลบ ถ้าตามหลักการต้องลง
อืม
นะเพราะต้องลงไปหาราคาเพิ่มทุนนั่นเองนะครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะในวงการตลาดหุ้นตลาดทุน
ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะเพราะชื่อชั้นของทั้งปรินทั้งสุระนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
นะครับ